อายุ 32 อ้วนเหนียงเยอะ แก้มย้อยแนะนำตัวไหนดีคะ ถามก่อนว่าอยากโฟกัสแค่ที่หน้าหรือว่าอยากทั้งตัว คือถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่อง overweight เรื่องแบบน้ำหนักทั้งตัวแล้วอยากลดทั้งตัวจริงๆ อังค่อนข้างเชียร์นะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักเกิน เรื่องภาวะน้ำหนักเกินภาวะอ้วนอะจัดเป็นโรคนะ ไม่ได้แค่เรื่องความสวยความงามอย่างเดียวนะคะ คือมันจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆ ถ้าที่ทุกคนรู้จักก็เป็นโรคในกลุ่ม metabolic disease พวกแบบเบาหวานความดันไขมันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มความเสี่ยงของโรคพวกเนี้ยมากขึ้น รวมถึงพวกโรคแบบหัวใจและหลอดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้น ดังนั้น ถ้าใครที่น้ำหนักเกินเกณฑ์ สามารถดูจาก BMI ได้เนาะ ถ้าใครที่น้ำหนักเกินเกณฑ์ แนะนำว่าควรจะลด อังเข้าใจว่ามันลดยาก คือบางทีมันไม่ใช่แค่เรื่องของพฤติกรรมที่แบบให้เอาก็คือกินอะน้อยและให้ออกก็คือออกกำลังกายเยอะๆ ซึ่งบางทีมันไม่ได้ตรงไปตรงมาแบบนั้น ในหลายเคสที่มีภาวะน้ำหนักเกินอะมันเป็นเรื่องของฮอร์โมนที่บางทีเราตัวเองเนี่ยมันอาจจะจัดการได้ยากอาจจะต้องใช้การใช้ยาเข้ามาช่วย ถ้าเกิดว่าปรับพฤติกรรมแล้วไม่ได้ผล ดอกจันอีกทีนึงว่าอันเนี้ยไม่ได้มองในแง่เรื่องของความสวยความงามอย่างเดียวนะคะ มองเรื่องของสุขภาพในระยะยาว เชียร์ให้ปรับให้น้ำหนักเราอยู่ตามเกณฑ์ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำหนักเราอยู่ในเกณฑ์แล้วแต่ว่าเราอยากโฟกัสแค่ที่หน้าที่อยากให้หน้ามันดูเรียวขึ้นถ่ายรูปแล้วสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยวิธีที่ทำได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามี fat บริเวณใบหน้าเยอะๆ เราอาจจะไปใช้การฉีดในกลุ่มฉีดสลายไขมันได้ หรือถ้าเกิดว่าเรามีไขมันเยอะบวกกับผิวหย่อน เราอาจจะดูการทำกลุ่มเครื่องในกลุ่ม Monopolar RF ได้ใช้ได้หรือว่าใช้เครื่อง Oli เมื่อกี้ที่มีคนถามมาก็ได้เหมือนกันค่ะ ราคาก็จะเบากว่า ถ้าเกิดว่าเป็นเธอเนี่ยมันจะเป็นเครื่อง original นะ มันก็จะราคาสูงกว่า อันนี้สามารถทำได้ค่ะ หรือว่าการฉีดคอลลาเจน biostimulator ที่ขึ้นต้นด้วยตัว S กล่องสีบานเย็นน่ะ อันเนี้ยก็ช่วยให้แก้มที่มันย้อยมันแน่นขึ้นได้ แต่อาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องของไขมันที่มันเยอะมากค่ะ ถ้าอยากโฟกัสเรื่องแบบไขมันเยอะและอยากให้มันแฟบลงก็ต้องเป็น 2 วิธีแรกที่อังแนะนำ1ก็คือการฉีดสลายไขมัน 2 ก็คือการทำกลุ่มเครื่อง Monopolar RF ได้ค่ะ